เอาละฮะคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับอยู่กับกระบะแคปยกสูงนะฮะเลขไมล์ของเขาแค่ 80,000 โลเท่านั้นคุณผู้ชมอยู่กับ Toyota Revo 2.4 ตัว Mid นะฮะ Prerunner ครับเป็นตัว Smart Cab นะฮะได้ปี 2021 กับเลขไมล์แค่ 80,000 โล ราคาค่าตัวเพียง 500,000 กับอีก 9,000 บาทสีขาวสวยๆแบบนี้นะครับเป็นรถมือเดียวนะฮะมือเดียวครับมีการดูแล maintenance รักษาตั้งแต่ 10,000 กิโลแรกเลยนะครับคันนี้ได้เป็นเกียร์ manual นะฮะเกียร์ manual ราคาประหยัดแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับใครสนใจเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดภายนอกภายในเพิ่มเติมนะครับแนะนำว่าให้ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีสวีดัตคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้อยู่กับ Revo ครับเป็นตัวแคปยกสูงปี 2021 นะเป็นรุ่น 2.4 ตัว Mid Prerunner นะครับเลขไมล์คันนี้น้อยสุดๆนะฮะไมล์หลักหมื่นแค่ 80,000 โลเท่านั้นคุณผู้ชมกับราคาสุดคุ้มนะฮะเสนอขายเพียง 500,000 กับอีก 9,000 บาทนะฮะคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 9,000 กว่าบาทนะครับพร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะครับเริ่มต้นเพียง 2.69% คุณผู้ชมสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดทรงลงล้อมาให้นะพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ไม่ต้องเอาไปแต่งล้อเพิ่มนะครับคันนี้เป็นรุ่น Mid นะฮะตัวรองท็อปนะครับได้เป็นตัว cab นั่นเองนะครับเป็นเกียร์ manual นะฮะเกียร์ธรรมดานะเรียกได้ว่าขับขี่เนี่ยสนุกกันไปพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับ ใครที่หารถกระบะไว้ใช้งานขนของนะครับหรือว่าเอาไว้ใช้งานขับขี่กลับต่างจังหวัดช่วงเทศกาลนะครับคันนี้ตอบโจทย์สุดๆนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปชมสภาพนะครับ พร้อมใช้งานนะครับว่าเป็นยังไงคันนี้สปาเก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมราคาสุดคุ้มนะ 509,000 บาทนะครับ 2.4 ตัว Mid ครับได้มาเป็นโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะฮะนี่นะครับได้เป็นโฉมหน้าหมูป่าแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมชุดไฟตัดหมอกซ้ายขวาคู่หน้าเรียบร้อยป้ายทะเบียน3ถชนะครับ5579 กรุงเทพมหานครได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับปี 2021 คุณผู้ชมนะครับเหลี่ยมสันคมต่างๆสวยงามนะนี่นะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบนะครับได้เป็นสีขาวนะครับสีเดิมโรงงานคันนี้รับการโครงสร้างให้ด้วยนะครับว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมานั่นเองนะครับนี่ คันนี้นะครับบริเวณซุ้มโป่งล้อครับแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีนะครับเหลี่ยมสันคมต่างๆนะฮะสวยงามของเดิมโรงงานนะครับเปลี่ยนแค่ล้อแค่นั้นผู้ชมเขาจัดทรงลงล้อมาให้นะครับให้ดูเท่มากขึ้นนะครับเป็นล้อเลนโซ่ขอบ 20 นะฮะนี่นะฮะยางแม็กซิสแบบนี้เลยนะครับ ช่วงล่างนะฮะนี่โช้คอัพเดิมแท้โรงงานครับมี mark แต้มให้เรียบร้อยนะครับดูแลทำความสะอาดพวกรอยคราบขี้ดินรอยฝุ่นต่างๆให้ครบจบนะครับนี่นะฮะบริเวณด้านข้างนะครับ สวยงามนะฮะคันนี้ 509,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 เองผู้ชมนะครับใครหารถไว้ใช้งานคันนี้ห้ามพลาดจริงๆนะครับ กระจกข้างครับเป็นสีโครเมียมนะครับนี่นะฮะปรับและพับแบบไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวโลโก้ Hilux อยู่สภาพเดิมแบบนี้นะครับบันไดเหยียบขึ้นประตูก็ใหม่กริบเลยนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะฮะมือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับคันนี้กุญแจรีโมทนะผู้ชมนะครับนี่นะกระจกก็ part เดิมโตโยต้ามีสติ๊กเกอร์ auto alarm มาให้ด้วยนะสัญญาณการขโมยนั่นเองนะครับ และนี่ฮะกระจกด้านหน้านะครับ part เดิมโตโยต้าเหมือนกันมีสติ๊กเกอร์คำเตือนให้ติดฟิล์มมาให้นะครับน่าจะ 60 รอบคันนะครับน่าจะ 60 รอบคันนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดภายในกันนิดหนึ่งนะครับนี่โอ้โห รุ่น Mid นะครับภายในเบาะผ้านะครับได้เป็นเกียร์กระปุกเกียร์ธรรมดาแบบนี้เลยนะครับขี่สนุกนะฮะนี่นะฮะใครอยากได้แบบว่าเท่ๆนะแรงๆนะครับ เม็ดอาร์คครับไม่มีรอย บิดเบี้ยวนะนี่นะครับโครงสร้างนะเรียกได้ว่าของเดิมโรงงานนะต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับตัวนงตัวน็อตต่างๆนะครับก็ไม่มีการขันไขขยับแกะแงะนะพี่ดูน็อตเสา A นี่ นะครับน็อตยึดประตูยึดแก้มนะครับไม่มีรอยถอดนะ นี่นะครับน็อตเสา B นะครับก็ไม่มีรอยแกะรอยแงะไม่มีร่องรอยประแจนะครับทั้งบนและล่างแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดตัวน็อตนะฮะถือว่าใหม่กริบเลยนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบนะครับรายละเอียดภายในนะครับตัว cab เนี่ยเบาะถือว่ากิ๊บๆเลยนะครับแล้วก็ที่พักเท้านะครับก็กว้างระดับหนึ่งเลยนะฮะนี่นะครับด้านในครับได้มาเป็นจอกลางระบบ touch screen นะครับเรียบร้อยนะคันนี้เชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญฟังเพลงฟังวิทยุได้นะฮะตัวแอร์ปรับ manual แบบนี้นะครับเกียร์เป็นเกียร์ manual นะเป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับมีรูเสียบ USB ให้นะครับ1จุดพร้อม AUX นะฮะคันนี้มี traction control การเลื่อนการถลายให้เรียบร้อยนะครับ มีโหมดขับขี่มาให้เรียบร้อยครับ Eco Mode Power Mode นะครบเลยนะครับเบรกมือตรงกลางสภาพเบาะก็ใหม่ๆกริบๆแบบนี้เลยนะครับนี่เก็บงานมาให้เรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะครับเบาะด้านหลังไม่มีรอยคงรอยขาดนะครับ ลำโพงนะฮะเซอร์ลง surround รอบคันแน่นอนคุณผู้ชม นะครับ ถือว่ากริบเลยรายละเอียดนะประตูนะครับนี่ นะเม็ดอาร์คยังเห็นชัดเจนสวยงามแบบนี้อยู่เลยนะครับ กระจก part เดิมโตโยต้านะทุกบานเลยนี่ นะครับเรียกได้ว่ากระจกเดิมทั้งคันนะฮะไล่ฝ้ามาชัดแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านท้ายนะครับเป็น Prerunner นะครับยกสูงช่วงล่าง Super Flex Suspension นะครับขนของได้ค่อนข้างดีและช่วงล่างเนี่ยจะนิ่มด้วยนะชมนะครับ Revo นะฮะได้เป็นแบรนด์หลักราคาค่อนข้างแข็งเลยนะครับและพี่ดูช่วงล่างนี่ นะครับถือว่าไม่มีตัดต่อตัวรถนะโครงสร้างอย่างดีเลยอย่างสวยเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมก้มดูด้านล่างให้ด้วยนะ นะครับไฟท้ายครับได้มาเป็นเลข3นะฮะแบบนี้เลย LED นะครับ LED แบบนี้เลยโคมไฟท้ายไฟหน้านะครับไม่มีชนมาไม่มีเปลี่ยนมาผู้ชมนะครับฝาท้ายก็ฝาเดิมนะครับฝาท้ายฝาเดิมและนี่มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะมีกล้องมองขณะถอยจอดนะครับคันนี้นะฮะนี่นะโตโยต้านะครับอยู่ครบโลโก้ Hilux โลโก้รีโวต่างๆครบเลยนะครับกันชนด้านท้ายนะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบนะครับแม็กไลเนอร์นี่นะฮะใหม่ๆกริบๆแบบนี้เลยพร้อมใช้งานนะครับ 59,000 บาทที่ได้เลขไมล์แค่ 80,000 โลผู้ชมใช้งานต่อได้ยาวนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวนะน็อตไม่มีการแกะการแงะขันไขขยับนะทุกจุดทุกส่วนนะครับของเดิมโรงงานนะฮะใครที่อยากได้คันนี้นะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อรถได้นะครับดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจไปพร้อมกันได้เลยเหมือนพี่ๆมารับชมตัวรถที่บริษัทธอร์ออโต้ด้วยตัวเองนะครับ เรามีเจ้าหน้าที่นะเข้าไปเซ็นเอกสารให้นะฮะถึงหน้าบ้านเลยคุณผู้ชม นะครับ มาดูช่วงล่างนิดหนึ่งนี่ ล้ออะไหล่ยางอะไหล่มีให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็นี่นะฮะ ด้านล่างนะครับก็ไม่มีรอยบุบรอยยุบนะครับไม่มีรอยคราบสนิมเกาะติดนะคุณผู้ชมนะครับคันนี้ไม่มีประวัติจมน้ำมานั่นเองนะฮะ นี่นะครับด้านข้างก็สวยงามนะครับเดี๋ยวเรามาดู โครงสร้างฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ใครสนใจทำยังไงนะฮะรีบโทรมาเลยนะครับที่เบอร์ 0888994496 ติดต่อผมท็อปทอโต้ได้เลยนะครับนี่นะฮะ น็อตครับผู้ชมนี่นะครับน็อตเสาบีครับไม่มีร่องรอยการขันไขขยับแกะแงะ นะครับนะฝั่งนี้ก็ถือว่า ใหม่มากนะครับใหม่มากนี่ นะเม็ดอาร์คกระดูกงูนะครับเรียงเป็นเม็ดๆแบบนี้เห็นชัดเจนมากผู้ชม นะครับ และนี่นะฮะรายละเอียดตัวรถนะครับภายในฝั่งคนขับพวงมาลัย multifunction สั่งการด้วยเสียงได้วางสายรับสายโทรศัพท์ได้เชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับกุญแจไขแบบรีโมทแบบนี้นะครับเลขไมล์นะ 89,276 กิโลเมตรผู้ชมนะครับเลขไมล์นะครับตรวจสอบได้นะฮะมีที่มาที่ไปชัดเจนนะผู้ชมนะครับนี่ ดูด้านล่างนะฮะบริเวณปั้นเบรกปั้นคันเร่งนะครับ ไม่มีรอยคราบสนิมนะเกาะติดนะครับนี่นะน็อตต่างๆไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับคันนี้กระจกไฟฟ้านะครับ2บานเลยออโต้ฝั่งคนขับนะมี central lock ให้แล้วก็ตัวล็อกกระจกกระจกข้างก็ปรับและพับแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ ใครสนใจอยากได้คันนี้นะครับทำยังไงนะ จองล็อกรถไว้ก่อนนะครับจองล็อกรถไว้ก่อนนะครับก่อนที่คันนี้เนี่ยจะติดจองไปก่อนนะครับตรงมิดนะล้อสวยมากเป็นล้อเลนโซ่นะครับขอบ20นะครับเดี๋ยวเรามาดู โอเคเดี๋ยวเปิด ฝาหน้านิดนึงนะ <laughs> เมื่อกี้ลืมเปิดนะ มานะครับเรามาเช็คนะครับระบบเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ รีโวเนี่ยก็ขึ้นชื่อแล้วนะครับว่าการใช้งานเนี่ยอึดถึกทนแกร่งนะครับแล้วก็ประหยัดนะฮะราคาเนี่ยแข็งมาก นะครับแบรนด์หลักโตต้าลงอะไหล่หาง่ายแน่นอนผู้ชมนะครับเครื่องยนต์นะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลนะครับเติม B7 ได้เลยนะคันนี้นะครับเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนไม่มียกมานะครับของเหลวได้ตามระดับมาตรฐานเดี๋ยวผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วยมีช่างวิชานะครับเข้ามาตรวจรถให้นะเป็นช่างจากหน่วยงานภายนอกนะฮะ inspection ต่างๆนะครับ และนี่ฮะระบบเบรก ABS มีมาครบๆแบบนี้ความปลอดภัยสูงนะครับกรองอากาศเดี๋ยวเช็คให้ครบจบนะครับคันหน้าที่ดูนะ สวยงามนะครับไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีพ่นสีทับไม่มีจิ้มด้านหน้าด้านข้างมาแน่นอนผู้ชมนะครับนี่นะครับแบตเตอรี่ใหม่ๆนะครับแบตเตอรี่ใหม่ๆนะครับเราเปลี่ยนให้นะผู้ชมนะครับและนี่ บริเวณหัวน็อตนะฮะฝากระโปรงหน้านะครับไม่มีร่องรอยการแกะการแงะนะครับร้อนขึ้นรูปสวยงามชัดเจนนะครับ นี่สติ๊กเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบเลยนะครับฉนวนกันความร้อนใหญ่ๆใหม่ๆแบบนี้นะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีแงะครับตาปั๊มโตต้าอยู่ครบนะครับ เรียกได้ว่าพาชมรอบคันนะคันนี้นะครับ Toyota Revo 2.4 รุ่น Mid นะฮะคันนี้เป็นตัว Smart Cab นะครับเป็นตัว Smart Cab ปี 2021 นะฮะปี 2021 เลขไมล์แค่ 80,000 โลผู้ชมสีขาวสวยๆแบบนี้ นะครับใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0888994496 นะติดต่อผมท็อปทอโต้เข้ามาได้เลย นะครับหรือว่าจะ add ไลน์ดีมาก็ได้ครับ TOPPRP92 นะครับติดต่อ contact ด้านล่างนะฮะใครจะเข้ามาดูรถคันนี้ตัวจริงเข้ามาได้ที่บริษัทธออโต้นะครับสาขาที่2ครับเขตมีนบุรีกรุงเทพซอยสุวินทวงศ์1/1นะกระบะเรามีค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมพามาชมตัว cab กันนะที่ราคาถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็เลขไมล์เนี่ยน้อยจริงๆที่ได้เลขไมล์หลักหมื่นไปนะครับผ่อนฟรีดาวน์ชิวๆผ่อนแค่เดือนละประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเจ้าชายรถกระบะด้วยนะครับผมท็อปทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ